ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเว็บ lsm99 กันนะฮะเราก็จะมารีวิวเกมดีๆให้ทุกคนได้รู้จักและได้ลองเล่นกันเช่นเคยครับผม โอเควันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมในค่ายของ ISOBet กันเนาะเอาเกมกันเลย โอเคเราต้องเติมตังค์กันก่อนเข้านะฮะแต่บอกผมเล่นได้งบ 2,000 แล้วกันเนาะวันนี้ เราก็จะมารีวิวเกมสล็อตดีๆกันนะฮะ ผมจะมารีวิวเกมนี่เลยครับ Lucky Clover โอเคงั้นกด continue เพื่อเข้าเล่นเกมครับผม แล้วเข้ามาหน้าของเกม Lucky Clover นะฮะก็จะเป็นเกมสล็อตนะฮะที่ใช้ไอคอนของ ใบ Clover ซึ่งเป็นใบที่พูดถึง โชคลาภนะฮะของ ทางฝั่งยุโรปเนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่ราคาจ่ายกัน Payout นะฮะ ถ้าใบ Clover 3ใบ1,000นี่ก็ตามนี้เลยฮะ โอเคนี่ก็จะเป็น ปุ่มเล่นนะฮะนี่เป็นเดิมพันของเราอันนี้เป็นราคา bet ของเราเนาะเราจะเพิ่ม bet ไปที่ bet ละ50แล้วกันนะฮะ อันนี้ปุ่มเล่นอัตโนมัติเราจะไม่เล่นเราจะกดเองดีกว่านะ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย30โอ้60กด2ทีเพื่อเล่นคอมไวนะฮะ ผมไป cover โคตรบาน โอ้โห100 บาท เสียงแบบไอริชมากเลยฮะ ก็เป็นตำนานของไอริชเนาะ เล่นต่อเล่นต่อ ค่อยๆกดแล้วกันนะฮะ กดไวไปเดี๋ยวหมดไว30มาตอง3ตอง3โอ้โห มันต้องตอง3แล้ว7อะโอ้โห ทีละ30นะฮะ เฮ้ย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  ผมขอลองเล่นไปที่125แล้วกันนะฮะ7โอ้โหเกือบละ โอ้ทำไมตรงกลางเป็นสีน้ำเงินอ่ะเกือบไปแล้ว125โอเค7อุ้ยสีมันสลับกันอ่ะ งั้นผมได้แล้วเนี่ย150มาเหมือนกันหมดได้ไหมฮะ ไม่มาสักที7 7โอ้โหสีทำไมต้องสลับด้วยเนี่ย75 เฮ้ย cover diamond โอ้โห แจ็คพอตจะได้ cover diamond เนาะไม่มีทางยากแน่นอน โอเคเราไปก่อนเนาะ50 อือหือ เฮ้ย ได้800โอ้ ว่าโชคดีได้800เฉย เย้ ถ้าเมื่อกี้ไม่ปั๊มเป็ดนะโคตรแจ๋ว มาต่อ cover ของนายเด้โอ้โหกินอย่างเดียวเลย เฮ้ย100 diamond ต้อง3แต่มันไม่น่ามา โอ้โห big win สุดยอดฮะ ผมได้ big win เฉยเงินกระจุยกระจาย อ๋อโคตรจับ โคตรแจ๋ว big win โอ้ โอเคแล้วเพิ่งได้ big win ไปจากเกม Lucky Clover นะฮะเป็นเกม White Clover ที่พูดถึงความโชคดีนะฮะ ก็พูดถึง สล็อตที่มีความ น่าสนใจและมีลูกเล่นนิดหน่อยให้เราได้สนใจ <laughs> โอเคถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ